คือใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งเราจะโดนตำรวจตามขับขึ้นทางด่วนใครจะคิดว่าวันหนึ่งจะมีตำรวจเป็นสิบคนบุกมาที่บ้านใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งเราจะโดนกำไล อี เอ็ม โดนหนึ่งหนึ่งสองเสี่ยงติดคุกหนูก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งหนูจะต้องมาโดนอะไรแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าก็เลือกแล้ว แล้วก็คิดว่าถ้าต้องกลับไปเลือกอีกก็คงจะเลือกแบบนี้ มีอ่านการ์ตูนบ้างในเว็บตูนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นเกมแล้วก็ฟังเพลงบ้างแต่ส่วนใหญ่เล่นเกมก็คือในหัวก็คือนั่งเล่นเกมไปก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำกิจกรรมอย่างนี้ดีไหมนะแต่ว่าถ้าทำกิจกรรมนี้มันก็เข้าเงื่อนไขแล้วก็นั่งเล่นเกมไปอ่ะ เราเปิดเพลงม็อบจนแบบคนที่นั่งรถมาด้วยพี่ที่นั่งรถมาด้วยแบบว่าพูดว่ามึงเปลี่ยนเพลงอื่นเถอะว่ะกูเหมือนมาม็อบเลย ถ้าเอาติดอยู่ในหัวจริงๆคือคนที่คุณก็รู้ว่าใครของสามัญชน ปล่อยให้มันย่อยยับไปเถอะในทุกขนบที่สร้างมากดขี่อะไรอย่างเงี้ย ที่เพนกวินกับพี่ไม้ออกมา แล้วก็จะโดนอายัดตัวต่อมีความรุนแรงเกิดขึ้นอันนั้นก็คือแบบ นั่งดูไลฟ์อยู่บ้านแล้วแบบโกรธโกรธมากแต่ทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่อยู่บ้าน
เปิดหน้าดิมึงกลัวทำไมแบบนี้มึงกลัวทำไม ที่เวลาพวกมึงต่อยกูไม่เห็นกลัวเลย
นั่งคิดว่าแบบจะทำยังไงดีให้ช่วยได้มากที่สุดเราก็ไม่รู้จะทำไงดีก็เลยไปหาดูว่าแบบเออมีกาดที่ไหนเขารับสมัครไหมพอไปเจอก็สมัครไปเป็นกาด หนูชอบเรื่องแบบศิลปะการต่อสู้มากเลยนะแต่ว่าไม่ไม่เคยได้เรียนนะไม่เคยได้เรียนแต่ชอบแบบนั่งดูใน YouTube อะเวลาแบบเขาสอนในคลิปใน YouTube ก็นั่งดูว่าแบบเออเขาทำอะไรยังไงแล้วแบบเวลาดูหนังอะเวลามันมีฉากแอคชั่นอะหนูจะตั้งใจดูว่าเขาจับยังไงทุ่มยังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่างสิบเจ็ดพฤศจิกาตรงบุญรอดเงี้ยอ่าตอนนั้นก็เป็นแล้วก็แบบอย่างอย่างน้อยก็แบบได้ถือขวดน้ำแบบช่วยคนว่าเออพี่เอาน้ำไหมอะไรเงี้ยก็ช่วยเขาแล้วช่วยแบบแก๊สมาอะลาดดับอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ได้ช่วยขึ้นอีกนิดนึงเป็นแรงอีกนิดนึงเหมือนพอเราพอเราได้เริ่มทำแล้วก็ได้เรียนรู้จากหลายๆกลุ่มได้เอ่อหาประสบการณ์ได้อะไรเงี้ยเราก็เริ่มแบบเก็บเกี่ยวมาเรื่อยๆว่า เอ่อจะทำอะไรควรทำอะไรแบบไหนยังไงดีเพื่อสื่อสารกับสังคมให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยจนจนมาเริ่มเป็นกิจกรรมต่อๆมาที่เราเริ่มทำเอง ทีนี้มันมีงานแบบตบหน้าเด็กที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์ที่ว่าไม่ยอมลงจากมอเตอร์ไซค์เพราะว่าจะเสด็จผ่านเส้นนั้นหนูก็นั่งคิดว่ามันมันมันมีปัญหานี่แล้วจะทำยังไงจะทำอะไรดีแล้วมันมีคนบอกว่าเขาชอบกิจกรรมโพจังเลยมันแบบสะท้อนสังคมได้ดีก็เลยลองคิดว่าถ้าจะเอาสองเรื่องเนี้ยมาบวกกันน่ะจะทำยังไงมันก็เลยกลายเป็นคำถามที่ว่าคุณคิดว่าขบวนเสด็จสร้างความเดือดร้อนหรือไม่แล้วก็เป็นสองช่องให้คนตอบเป็นการสำรวจความคิดเห็นการลงพื้นที่ไปเลยให้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้เขาเห็นว่าอันเนี้ยมีประชาชนเดือดร้อนจริงๆนะ ทุกครั้งที่ไปทำโพลหรือว่าอะไรหนูจะพูดว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยไม่ว่าคุณจะมีความคิดเห็นแบบไหนไม่ว่าคุณจะคิดเห็นเหมือนเราหรือไม่เหมือนเราก็ตามคุณสามารถเดินเข้ามาแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยจริงๆรู้สึกว่ามันมันประสบความสำเร็จ มากๆเลยกว่าที่เราคิดไว้ด้วยซ้ำ สิ่งสำคัญที่เราต้องการคือเราอยากอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมากกว่าเราอยากรู้ว่าเออทำทำไมคุณถึงคิดเห็นแบบนี้แล้วแล้วเราก็คิดเห็นแบบนี้นะลองมาลองมาคุยกันลองลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน พยายามคุยกับหลายๆคนนะแล้วก็คุยกับตำรวจหลายๆคนเหมือนกันบางคนก็พูดในแนวที่แบบว่า น้องเป็นคนไทยหรือเปล่าหนูหนูก็แบบเริ่มงงละอะไรเงี้ยน้องเป็นคนไทยคืออะไรแล้วก็มีแบบ พูดดีก็มีแบบเข้าใจแบบเขาเรียกอะไรอธิบายในมุมของตัวเองหาเหตุผลหาตัวอย่างขึ้นมายกเปรียบเทียบอะไรเงี้ยเราก็เราก็เราก็นั่งคุยกับเขารู้สึกว่าก็โอเค อย่างของขบวนเสด็จก็คือแบบ ไม่มีใครไม่มีใครติดแบบไม่เดือดร้อนเลยอะ ตรงตรงแบบพื้นที่พารากอนตรงนั้นอะก็คือมีวัยรุ่นก็จริงแต่ก็มีวัยทำงานมีอะไรอย่างนี้ด้วยมีมีหลายๆวัยอะก็เลยรู้สึกว่า ค่อนข้าง ตกใจด้วยแปลกใจด้วยแล้วก็หลายๆอย่างว่า เออเขาคนเขาเดือดร้อนจริงๆนี่หว่าอะไรเงี้ยแบบเขาเขาก็เข้ามาติด เดือดร้อน มันก็เหมือนที่แบบ เราไม่รักอะแล้วถ้าเขาจะมาบังคับเราว่าให้รักอะจะจะให้เรารักได้ยังไง มันก็มันก็เหมือนกันก็เลยเข้าใจถ้าเขาจะรักก็รัก
ซ้อมตาดิ
เวลาเขาผ่านหนูก็ <laughs> แล้วหนูก็มองตามแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากหรอก อันนี้มันเป็นขบวนสั้นก็อ่าได้เห็นแล้วถือว่าเป็นเป็นเกียรติแล้วก็ถือว่าได้มีวาสนาวันนี้ แต่ว่าถึงถึงจะเดือดร้อนน้อยก็จริงแต่เมื่อกี้ที่เห็นตั้งแต่แรกก็มีการไล่ฝรั่งสองคนเข้าไปแล้วก็ยังไม่ให้เขาเดินไล่คุณเมื่อกี้มีคุณคุณตาคุณยายคนหนึ่งก็ไล่ให้เขาหลบหลบจนเขาเดินกลับมาฝั่งนี้แล้วก็ไล่ให้รถตอนแรกที่จะอยู่ตรงนี้ก็เข้าไปตรงนู้น เดือดร้อนน้อยแต่ว่าก็ยังยังเห็นความเดือดร้อนอยู่ จริงๆอยากเห็นขบวนใหญ่กว่านี้อยากเห็นขบวนที่มีม้าอยากเห็นขบวนที่อ่าอยากอยากอยากรู้อันนั้นจริงๆว่าแบบจะเดือดร้อนมากขนาดไหนเพราะว่าอันนี้ยังถือว่าไม่เดือดร้อนแต่ว่าไม่เดือดร้อนมากแต่ยังเดือดร้อนอยู่ แต่อยากเลยอยากรู้ว่าอันนั้นเนี่ย จะปิดนะปิดนานแค่ไหนแล้วก็ขบวนยาวขนาดไหนแล้วก็ <laughs> มีม้ามีม้าก็ประมาณ สี่ห้า ตัวถ้าเรานับได้แล้วก็เอ่อสร้างความเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนอืม จริงๆอยากนั่งทำข้อมูลเลยว่าขบวนนี้ <laughs> อย่างนี้อย่างนี้เดือดร้อนอย่างนี้อย่างนี้ เป้าหมายก็คืออยากสื่อสารกับเขาโดยตรง รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากนะกับการแค่ปล่อยให้แบบคนไปทำกิจกรรมอย่างสันติชูป้ายหรืออะไรก็แล้วแต่ มันยังมีความหวังอยู่ทุกที่ทุกการเคลื่อนไหวของเรา เราก็เลยคิดว่าวันหนึ่งเราชนะแน่ๆ แค่อย่าหยุดอย่ายอมแพ้วันหนึ่งเดี๋ยวก็ถึงวันนั้นอีก